สูตร สอง ตัวบน รัฐบาลไทย สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู สูตร สอง ตัวบน รัฐบาลไทยนะครับ และ รับชุด สรุปแนวทาง และทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับ สอง ตัวบนรัฐบาลไทยที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ ศูนย์หก ในชุดบนไม่เข้านะครับ วันนี้มาดูสูตรที่ผมเตรียมมาใหม่นะครับ บน สูตรที่หนึ่ง สถิติ แปดงวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรกในเลขสามเลขสี่เลขห้าออกสี่หก เข้าในเลขสี่ ต่อมาเข้าในเลขแปด ต่อมา เข้าในเลขหก ต่อมาเข้าในเลขเก้า ต่อมา เข้าในเลขห้านะครับ ต่อมาเข้าในเลขสอง งั้นจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้ ข้อมูลของ สามตัวบนและ สอง ตัวล่างรัฐบาลไทยในการคิดนะครับ ใช้หลักร้อย บวกหน่วยบน บวกสิบล่างและบวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้ สอง บวกสอง บวกสองและบวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับเจ็ด ได้เลขเจ็ด บวกหนึ่งแต้มได้แปดบวกหนึ่งแต้ม ได้เก้า ได้เลขเจ็ดเลขแปดและเลขเก้านะครับ ผลออก เก้าห้า เข้าในเลขเก้านะครับ ต่อมา ทำให้ดูเป็นตัวอย่างงวดนี้นะครับ ได้ แปด บวกห้า บวกห้าและบวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สิบเก้า ได้เลขเก้า เลขศูนย์และเลขหนึ่งนะครับ ผลออก ศูนย์หก เข้าในเลขศูนย์นะครับ ต่อไป จะเป็นในงวด สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ได้ เจ็ด บวกหก บวกหนึ่งและบวกหนึ่ง คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบห้า และเลขห้า เลขหกและเลขเจ็ดนะครับ รอผล สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ สำหรับ สูตรที่หนึ่ง ได้เลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดนะครับ ต่อไป มาดูสูตรใหม่อีกสูตรนะครับ บน สูตรที่สอง สถิติ หกงวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรกได้เลขสี่เลขห้าเลขหก ออกเก้าหก เข้าในเลขหกนะครับ ต่อมา เข้าในเลขแปด ต่อมาเข้าในเลขสี่ และเลขห้านะครับ ต่อมา เข้าในเลขสองนะครับ แอดจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้หน่วยบน บวกหน่วยล่างและบวกเก้าคงที่นะครับ ได้ สอง บวกสองและบวกเก้าคงที่ ผลบวกเท่ากับ สิบสาม ได้เลขสาม บวกหนึ่งแต้ม ได้สี่ บวกหนึ่งแต้มได้ห้า ได้เลขสามเลขสี่และเลขห้านะครับ ผลออก เก้าห้า เข้าในเลขห้านะครับ ต่อมา ทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้ ห้า บวกสองและบวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบหก และเลขหก เลขเจ็ดและเลขแปดนะครับ ผลออก ศูนย์หก เข้าในเลขหกนะครับ ต่อไป จะเป็นในงวด สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ได้ หก บวกหกและ บวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด และเลขหนึ่ง เลขสองและ เลขสามนะครับ รอผล สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ สำหรับ สูตรที่สอง ในเลขหนึ่งเลขสองและเลขสามนะครับ มาดูตัวเลขสรุปในวันนี้นะครับ เด่น บน แอดให้เลขหกและเลขเจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่ง จับคู่กับสูตรที่สองได้ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง และ เจ็ดสาม นะครับ เด่นหก ได้ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เด่นเจ็ดได้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง และ เจ็ดสาม นะครับ รอผล สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ และ นับชุด สรุปแนวทาง ในทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ